นี่นะครับเลือตัวบักเงาด้วยครับนี่ เอาอยากได้เมาครับลูกของ ซี วาย พร้อมใบครับ ต่อไปครับอันนี้แมนแมนมั้ครับนี่
ตัวนี้ป่ะครับแม่นครับผม
แมน โอ้เจออีกแล้วกลางทุ่งนานะครับเนาะคุณเอา
เยอะลงเยอะ
เอ่อยืนอยู่กันแท้โตใหญ่โตลึกมากสูงอยู่เท่าไหร่ครับมันตัวนี้
สูงร้อยสี่สิบได้อยู่ครับ
ร้อยสี่สิบบวกด้วยครับพี่น้องครับ
บวกอยู่ดอกครับ
นี่ตัวบักใหญ่บักคักครับพี่น้องครับนี่ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกะ สิพาพี่พาน้องนี่มาเอางัวกลางทุ่งนาเลยนะครับพี่น้องครับเอาแบบเปิดราคากลางทุ่งนากันไปเลยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ที่มนัสฟาร์มนะครับพี่น้องครับเป็น อาร์ อี พี ที่สิบสามแล้วนะครับเนาะนี่แหละผู้ใดอยากจะได้งัวจากมนัสฟาร์มมื้อนี้ น่าจะมีงัวทองคือเก่าแหละครับพี่น้องมาฝากพี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะนี่แหละพิกัดอยู่ที่บ้านเล่าโง่งตำบลบรบืออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องเอาผู้ใดอยากจะได้ตัวใดเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันก่อนอื่นกับฝากพี่ฝากน้องนี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบุญชูให้น้ำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม มื้อนี้ราคาสิมาจังไดเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปพูดคุยกันครับสวัสดีครับนัทครับ
สวัสดีครับผมมนัสฟาร์มครับผม
อ่า
ครับพอกันนี้แล้วนะครับกับ อี พี ที่สิบสามนะครับผม
ครับ
มื้อนี้ก็มีงัวทองมาให้พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกชมกันอยู่สามแม่ทองชัวร์ๆนะครับแล้วก็แม่ลูกโคมหนึ่ง แม่เพิ่งแยกลูกผสมตัวหนึ่งแล้วก็แม่สาวเพิ่งผสมเพื่อนนะครับ
อ่า คลิปนี้มีโปรโมชั่นอย่างบ่ครับ
โปรโมชั่นรอบที่แล้วจัดไปแล้วนะครับเนาะรอบรอบนี้ก็ อ่าเป็นแจกหัวอาหารให้ซะนะครับผู้ลางคนก็คือว่าแถมหัวอาหารให้แน่ก็คลิปนี้อ่ามนัสจัดให้นะครับ
อ่า
แถมหัวอาหารซื้อหนึ่งตัวแถมหนึ่งหนึ่งถุงนะครับผม
นี่นะครับเนาะ
ครับผม
แล้วก็ราคาต่อไปนี้ก็จะเปิดแบบพร้อมส่งรวมส่งคือเก่าเด้อครับ
อ่าแล้วก็มีเสื้อมีเสื้อหนึ่งตัวนะครับ
แถมเสื้อให้พร้อมตัวหนึ่งนะครับ
ครับผม ครับกับหัวอาหารหนึ่งกระสอบนะครับ
อ่า อ่านี่นะครับอยู่ไกลอยู่ไกลเป็นส่งให้
ครับผม
มันเริ่มจากตัวใดก่อนตัวเท่านี่เนาะ
เอาตัวตัวเท่านี้ก็ได้ครับ
ตัวเท่านี่อันนี้ท้องมันบ่ครับนี่
ท้องครับท้องครับตัวนี้ท้องสิเข้าเจ็ดเดือนแล้วครับ
ท้องชัวร์ๆจะเข้าเจ็ดเดือนแล้วเด้อครับท้องกับพอไดเนาะครับตัวนี้
กับซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ
ซี วาย ศูนย์ เก้า หก อันนี้มีใบมีหลอดให้อยู่เด้อครับเด้อ อ่านี่นะครับ ซี วาย ศูนย์ เก้า หกเด้อครับพี่น้องนี่แหละ เอา มีใบมีหลอดให้ผสมวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมหกสี่ อ่ากำหนดคลอดกับวันที่สามถึงวันที่สิบสามมีนาอยู่ในช่วงนี้นะครับปีหกห้านะครับเนาะอันนี้ท้องชัวร์ๆมีคลิปตรวจให้เด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ ครับตรวจท้องแล้วนะครับ
อ่ากาสิเอาแบบยางอ่าเบื้องกลางตรงหน้าแบบคุยกันไปนะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่ แบบตามธรรมชาตินี่แหละครับผมเอามานาตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
สี่หมื่นเก้าพันบาทพร้อมส่งครับ
สี่หมื่นเก้าพันพร้อมส่งนะครับส้นสูงตัวนี้ร้อยสี่สิบได้ไหมครับถึง
ร้อยสี่สิบอยู่ครับผม
ประมาณนี้นะครับพี่น้องมีปัญหาตรงไหนบ่ครับตัวนี้
บ่มีครับผม
ไม่มีตำหนินะครับพี่น้องครับ
ก็คือก็จะมีห้อยเพิ่นเป็นลำปีเนี่ยอยู่ตุ่มสองตุ่มนี่แหละครับที่ว่าแต่ว่าเหลียวบ่เห็นหรอกครับนี่ครับ
อยู่ อยู่ใส่ ทั้งไทยนี่มันบ่
อยู่ท้ายนี่แหละครับ
บางนี่มันบ่พุ่นเดียวแทบจะบ่เห็นเอาเด้อครับได้อยู่ไกลๆนี่พี่น้อง
แมนครับแมนครับ แต่มันหายแล้วนะครับ
อ่านี่แหละใครอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเบอร์โทรจังไปเอากันนะครับพี่น้องครับ
ครับแล้วก็หูมันนี่เป็นอ่าห้อยเจาะใส่ใส่ไอ้คลิปตะกี้นะครับนี่
นี่ โอ้นี่ห้อยเจาะใส่เบอร์หูนะครับพี่น้อง
แมนครับ
นี่ส่วนไทยนะครับเด้อ
ครับผม
นี่ พวกนมนะครับเดี๋ยวผมจะเบิ้งไห้นะครับผู้
นมซีอยู่นะครับ
นมซี่หัวอยู่เป็นบ่ครับ
แมนครับ
เอานมซี่หัวอยู่นะครับเด้อ
ครับ
เอาก็ถือว่าตำหนิบ่มีแหละครับพี่น้องครับตัวนี้เนาะ
บ่มีครับผม
เอามานัดฝากช่องทางการติดต่อนะครับบัดนี้
อ่าเบอร์โทรศูนย์หกห้า สามสองห้าหกหกสี่สองครับผม
ครับ
Facebook ก็ณัฐวุฒินะครับครับ ไอ ดีไลน์
อ่า
ก็เบอร์โทรนี้แหละครับขึ้นอยู่ครับผมครับผม
เบอร์เบอร์นี้นะครับเนาะเอาพี่น้องครับสี่หมื่นเก้าเด้อครับเด้อลูกที่ใดก่อนขึ้นตัวนี้
ลูกสองในท้องนี่ครับ
ลูกที่สองในท้องครับผู้ใดอยากจะได้ก็โทรติดต่อพูดคุยได้ครับเด้อพี่น้องครับปกติก็ว่างต้องอ่าว่างมาจำแหละครับผู้ใดอยากได้จองไว้ไหมครับพี่น้อง
แมนครับผม
เอาเรื่องถามบอกถึงเรื่องมัดจำของมนัสนี่ปกตินี่มัดจำนี่เริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ก็แล้วแต่ใกล้ไกลนะครับคันระยะทางก็พอได้ค่าน้ำมันแบบจ้างรถเพิ่นไปจังซี่นะครับบางเทื่อนะครับ
อ๋อ
ก็เริ่มต้นจาก หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับ
ครับ
แล้วแต่เพิ่นสะดวกนะครับลูกค้าสะดวกนะครับ
อ่า
ก็อย่างต่ำก็ หนึ่งพัน บาทนะครับ
ครับ
พอได้เติมน้ำมันไปนะครับที่เหลือเก็บหน้าคอกนะครับ
ครับผม
ครับผม
เอาคือปกติการซื้องัวนี่คืออ่าเพิ่นกสิวางมาจำเนาะพี่น้อง
แมนครับ
โดยทั่วไปนี่เพิ่นกสิประมาณพันหนึ่งน่ะอยู่ใกล้ๆเนาะพี่น้องครับ
แมนครับ บางเทื่อก็เคยพ้อนะครับที่ว่าบ่มัดจำไปฮอดบ่เอางัวก็มีนะครับ
อ่า
ตั๋วเฮาไปเล่นๆก็มีนะครับ
อ๋อเอาถ้าเว้าถึงเรื่องนี้ก็ผู้ใดสิซื้องัวนะครับบ่ว่าจะเป็นของคอกได้ก็ซ้ำเลยพี่น้องก็ให้วางมาจำก่อนนะครับพี่น้องครับเพราะว่าการวางมาจำนี่ก็คือว่าเป็นการเฮาจองงัวแน่ๆละพี่น้องครับ
ครับ ครับผม
นี่มาจำไว้แล้วก็อ่าเพิ่นก็สิบ่ได้ อ่าไปติดต่อพูดคุยกับผู้อื่นอีกนะครับเนาะก็สิบ่ได้เสียโอกาสทั้งสองฝั่งสองฝ่ายไหมครับพี่น้องครับ
แมนครับ ครับ
นี่เด้อเรื่องของการซื้อวัวนะครับพี่น้องครับบางคนนี่เพิ่นมัดจำห้าหกพันเจ็ดพันก็มีที่พี่น้องมัดจำหลายก็มี
แมนครับเป็นหมื่นสองหมื่นก็มีครับ
ก็มีนะครับเนาะเอา นี่แหละครับตัวแรกผ่านไปไม่มีตำหนิสี่หมื่นเก้า
ครับผม
ประเดี๋ยวมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งทั้งนี่เป็นอ่างัวแดงตัวนี้ก็น่าจะท้องได้พี่น้องปุ้งๆแล้วนี่ ตัวนี้ก็ท้องคือกันนะครับเนาะ
ตัวนี้ท้องเจ็ดเดือนจะแปดเดือนแล้วครับ
ท้องเจ็ดเดือน
ใกล้คลอดแล้วนะครับ
จะแปดเดือนนะครับก็ จัดว่าเป็นงัวท้องแก่แหละครับพี่น้องครับ
ท้องแก่
เป็นงัวแดงบดนะครับพี่น้อง
ตัวนี้ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ
ท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง ตัวนี้มีใบให้นะครับเด้อเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งใบแล้วก็เบิ้งหลอดเบิ้งอย่างน้ำนะครับเนาะ เค เอฟ สามหนึ่ง นี่หลอดแดงๆนี่ครับพี่น้องอ่า วันที่ผสมสิบเอ็ดพฤษภาหกสี่กำหนดคลอดกะสิบห้ากุมภาหกห้านะครับเด้อ
ครับ
เอาตัวนี้ท้องที่ไหนครับมนัสครับ
ตัวนี้ท้องสองครับคือกันครับผม
ท้องที่สองคือกันนะครับเด้อเดี๋ยวให้เปรียบเทียบกันตัวแดงนี่จะเป็นงัวอ่างยึกอ่างลึกอ่างใหญ่นะครับพี่น้องครับแล้วก็เครื่องบดหน้าดำขาดำเนาะแต่ว่าตัวนี้เบิ้งอ่าบอกก่อนนะครับพี่น้องเลี้ยวไปนี่
แมนครับเพิ่นผ่านสนามรบมานะครับ
เออพัน <laughs> พันสนาม
ลำปีนะครับ
พันสนามรบมาเป็นลำปีนะครับ
แต่ว่าหายแล้วนะครับ
แต่ว่าก็เหลือแต่แรงดองร้อยแหละครับพี่น้องครับ
ครับสำหรับผู้ใดรับได้นะครับเอาไปเลี้ยงลูกเลยนะครับ
นี่ นมสวยๆซีหัวนะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่แหละการเลือกซื้อวัวนะครับพี่น้องครับอ่า ก็ต้องยอมรับว่าโรคลัมปีนี่ก็เป็นโรคประจำถิ่นของบ้านเฮาไปแล้วนะครับก็
แม่นครับ
ผู้ใดถ้ายอมรับความเสี่ยงได้นะครับพี่น้องครับก็เอาไปเนาะแต่ปกตินี่ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่
บ่น่ากลัวแล้วนะครับ
ลูกเกิดมากับปกติดีแหละครับพี่น้อง
แม่นครับ
เอา เมืองไทยยางบ่มีตำหนิดอกตัวนี้มนัดว่าไว้ที่เท่าไหร่ครับ
หกหมื่นเจ็ดพัน บาทครับพร้อมส่งครับ
หกหมื่นเจ็ดพัน บาทพร้อมส่งนะครับ
ครับแถมหัวอาหารกับเสื้อหนึ่งตัวหนึ่งถุงนะครับ
อ่า อ่าแถมหัวอาหารแล้วก็กับเสือหนึ่งถุงหางวัวดอกนะครับพี่น้องเด้อตัวนี้
ครับ
ปกตินะมีมนัดเพิ่นส่งไก่อยู่เด้อครับพี่น้องครับผู้
ส่งครับผม
อ่านี่นะครับเด้อ เอา นี่แหละครับผู้ใด
รอบที่แล้วก็มีจันทบุรีนะครับ
พูด
แล้วก็เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ก็มีนะครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับ
จันทบุรีเพชรบูรณ์บางที่ก็เห็นขึ้นทางเหนืออยู่ด้วยครับพี่น้อง
แมนครับภาคเหนือกลับไปครับว่าถ้าคุยตกลงราคาเรื่องรถกันได้นะครับ
อ่านี่แหละครับผู้ใดอยากจะได้เข้ามาพูดคุยต่อรองนะครับพี่น้องซึ่งงัวของมนัสฟาร์มนี่ส่วนใหญ่เพิ่นก็จะเน้นเป็นงัวท้องนะครับพี่น้อง
แมนครับ
อาจจะมาเห็นคลิปเก่าๆหรือคลิปนี้แต่ว่างัวบ่อยู่แล้วนะครับก็มีตัวใดอยู่ก็ถามได้เพิ่นส่งไลน์ให้ได้นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เอาก็จะเอาแบบบรรยากาศอ่ายางพูดคุยกันไปกลางทุ่งนานี่แหละครับพี่น้องอ่าแล้วก็ในในส่วนของอาหารวัวตาวัวเพชรนะครับพี่น้องครับก็ยังขายอยู่เก่าด้วยครับเด้อ โปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สองร้อยแปดสิบ โปรตีนอ่าสาม โปรตีน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สามร้อยนะครับพี่น้องครับก็ โทรตามเบอร์ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่นะครับเนาะต่อไปตัวนี้ว่าท้องไปครับหรือผสมไป
ตัวนี้ แยกลูกผสมได้เดือนกับเจ็ดมือนะครับ
เอาตัวนี้เป็นงัวแยกลูกผสมได้หนึ่งเดือนกับอีกเจ็ดวันผ่านมาเป็นเดือนแล้วครับพี่น้อง
ครับ ตัวนี้ เอาไปลุ้นเอา
ผสมใส่พ่อใดครับ
ตัวนี้ใช้ปีศาจแดงนะครับ
ใส่ปีศาจแดงนะครับพี่น้องเป็นมีใบ
แต่ว่าใบใบนั่นผมบ่ได้เอาลงมานะครับรถแม่บ้านเอาไปทกสเมื่อกี้นะครับ
โอ้ใบก็คือมีอยู่แต่ติดรถไปนะครับพี่น้อง
อยู่รถอีกคันหนึ่ง แมนครับ
อ่าน่าจะเป็นงัวลูกที่สองคือกันนะครับผสมไว้นี่
ลูกสองครับผม
นี่ตัว
สองในท้องนี้นะครับ
ยังสดๆอยู่ครับพี่น้องขันว่าเห็นห้อยดูดนมกับว่างัวสาวพุ่นละนี่
แมนครับ
นี่นะครับเด้อ
หัวเฉียงเชียงนะครับตัวนี้
หน้าตาสดใสมากครับพี่น้องครับ ส้นสูงก็น่าจะร้อยสี่สิบถึงบ่
ร้อยสี่สิบอยู่หรอครับ
อ่านี่โดยประมาณนะครับพี่น้องครับ
พอถึงกะ
บวกลบ
ขาดบ่หลายนะครับ
เอาพอถึงกับสีเลือดหน่อยนะครับพี่น้องครับนี่ นี่แหละครับจิ้มผมกับสีท้ายให้เบิ้งนะครับเด้อแผ่นหลังเป็นยังไงนะครับเนาะวัวเชื่องเชื่องนมกับซีหัวนะครับ การเดินการย่างกับตำหนิบ่มีนะครับพี่น้องครับซึ่งพูดนี่ก็เรื่องตำหนินี่ก็ถือว่าถึงเฉพาะตำหนิภายนอกนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ที่เหลียวเห็นได้เนาะนี่
ตัวนี้ผมก็ว่ามันมันสิติดอยู่ดอกครับเพราะว่า มันเป็นทองสีกลมๆลงอยู่นะครับ
โอ้
ตามตามประสบการณ์นะครับตามสายตาเอาไปรุ่นเอานะครับ
ครับผม เอาตัวนี้ มานัดว่าไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
สี่หมื่นสามพัน บาทครับ
สี่หมื่นสามนะครับพี่น้องแม่แยกลูกแล้วก็ผสมไอ้ ปีศาจแดงต้น
ปีศาจแดงครับผม
อ่าปีศาจแดงไว้แล้วนี่แหละคอขาครับพี่น้องครับเขามีงบว่าท่านหลายนะครับเนาะเริ่มหัดเลี้ยงงัวกะมาหาวันนี้ไปได้ครับพี่น้องครับ
แมนครับ
นี่ผมกติท่าให้เบิ้งคอกนั่นคอกนี่ก็จะเวียนไปคอกเก่าคอกใหม่นะครับเนาะ
แข้งขา แข้งขาดีนะครับเล็บดีนะครับ
นี่ ถึงจะเป็นคอกเก่าแต่ก็วัวตัวใหม่นะครับนี่กีบเล็บครับพี่น้องให้เห็นชัดๆแบบนี้แหละครับผมนี่
นมสีหัวนะครับ
อ่าแล้วก็การตกลงพูดคุยซื้อขายนะครับพี่น้องครับนี่
ครับผม
จังไดส่งงัวให้กันจังไดจังสิพูดคุยรายละเอียดเชิงลึกกับทางมนัดเอาเด้อครับเด้อ
ครับ
นี่เบอร์โทรก็อยู่หน้าจอตรงนี้แหละเราเอาง่ายอยู่ดอกครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่า นี่ส่วนหน้าครับผมสี่หมื่นสามต่อรองเอาครับ
ครับมาง่ายคนเบิ่งแล้ว
อ่าเดิน นี่ ลมวอยๆครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่ อ่ะไปเลยวันนี้เห็นทาแลนพร้อมเลยผุนขึ้นบน
เบ้าเบ้าเบ้า
แลนให้เบิ่งพร้อมครับพี่น้องเอาสามตัวผ่านไปครับพี่น้องครับ
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวจะพาไปดูเอ่อมีอีกหลายตัวอยู่ด้วยครับพี่น้องครับ อ่ะพี่น้องก็ค่อยๆดูกันต่อไปนะครับอันนี้แม่ขาวน่าจะเป็นลูกแดงตัวนี้ป่ะ
แม่นครับแม่น
อันนี้น่าจะเป็นคลิปก้อนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับตัวนี้ก็ติดมาจำแล้วนะครับ
โอติดมาจำแล้วนะครับพี่น้องครับ
แต่ว่า แต่ว่าก็รอเพิ่นโทรมาอยู่นะครับว่าสิส่งเมื่อใดนะครับ
จังสีเพิ่นกับวางมัดจำไว้แล้วนะครับเนาะเอานี่ก็คืออ่าถ้ารอทรงรอไอ้เพิ่นไอ้
แม่นครับ
คอนเฟิร์มอีกทีนึงแหละครับพี่น้องครับนี่
ครับ ถ้าผู้ใดมักก็จั่งใดก็คอยโทรมาถามว่าหลุดบ่
เออ นี่นะครับ
เพิ่นเอาบ่นะครับค่อยมาโทรมาถามก็ได้
จริง ครับ จริงๆแล้วเพิ่นก็นัดกันมือตอนนี้ขณะท้ายคลิปเนี่ยแหละช่วงช่วงแรกนะครับพี่น้องครับจังใดกับผู้ใดสนใจเนาะ
แม่นครับ ตัวนี้ลูก ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ
ลูก ซี วาย พร้อมใบครับพี่น้องตัวนี้แดงดีดีครับพี่น้องครับนี่แหละ
เฮ็ดเขาให้แล้วนะครับ
อันนี้น่าจะเพิ่นเอาไปเท่าไหร่กับมันคุณนี่
ตัวนี้ขายอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
หกสิบเก้าเป็นมะครูนี่
ครับผม
อ่านี่แหละครับพี่น้องเอาผู้ใดถ่ายอยากได้ถ่ายถ่ายรุ่นมาจำนะครับแต่ว่าคิดว่าเอา
เฮ้ยเจ็ดเจ็ดหมื่นเก้าบาทเด้
กันรถที่ตาม เออเจ็ดหมื่นเก้านะครับคันว่าคันว่าหกหมื่นเก้าถึงบ่หลุดแต่แท้แหละพี่น้องเอาเจ็ดหมื่นเก้านะครับพี่น้องครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท ครับ
เอานี่แหละผู้ใดสนใจนะครับเนาะรอสอบถามเบื้องกันแล้วกันครับพี่น้องลูกซีใบตัวแดงดีมาก
ครับผม
ต่อไปครับปฏิภายัง
เบื้องแม่ทองนี่ครับ
ไปเบื้องงัวท้องนะครับพี่น้องเด้อ นี่เนาะ นี่แหละบรรยากาศบุญชูบ่ได้ลุยแบบ อ่ากลางทุ่งนาแบบนี้มาโดนหรอครับพี่น้อง นี่ วันนี้ก็มาลุยให้เบื้องท่ามกลางบรรยากาศ ลมเย็นสบายนี่แหละ อ่า เอา นี่แหละครับผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้ออันนี้เป็นงัวท้องใหญ่เลยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ท้องเจ็ดเดือนแล้วครับมันนี้
ตัวนี้ท้องเจ็ดเดือนกว่าแล้วเด้ครับ
ท้องเจ็ดเดือนกว่าแล้วนะครับพี่น้อง นี่แหละเอา อยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะ
ครับ
อ่างใหญ่ๆแบบนี้แหละ ท้องกับพอได้ก็ครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องกับแดงอลังการนะครับ
แดงอลังการเอ็ม
แต่ว่าคลิปที่แล้วอันหมอเพิ่นเพิ่นเขียนผิดนะครับวันที่สามสิบกุมภานะครับ
โอ้เต
เพิ่นหัวรออยู่นะครับ
เตบุญชูก็อ่านตามนั่นแหละเขียนมาจังไดอ่านตามนั่นเลยครับพี่น้อง
แม่นครับผม เพิ่นหัวรออยู่บ่ได้กินน่องดอกเพิ่นว่า
M เอ็ม เอ หนึ่งหนึ่งสองแดงอลังการ
ครับ หมอเขียนผิดครับโทรหาหมอแล้ว
โอ้เอาวันที่ หนึ่งพฤษภาหกสี่นะครับผสม
น่าจะคลอดวันที่หนึ่งมีนาครับเพราะว่ามันตกตกสามสิบ
เออ เอานี่แหละครับในนี่เขียนผิดนะครับเด้อสามสิบกุมภามันมันมีบ่ฮึ
บ่มีแล้วครับ จะเป็นหนึ่งมีนานะครับมันกำหนดคลอดนะครับ
เอา อาจจะเป็นหนึ่งมีนานะครับพี่น้องเพราะว่าวันที่สามสิบกุมภาพันธ์บ่มีครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับ
เอาอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ
ท้องแก่ๆนะครับ
ท้องแก่ท้องที่ใดครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องที่สามครับ
ท้องที่สามนะครับเด้ออ้างใหญ่ดิครับพี่น้องตัวนี้
ครับผม
เอา อันนี้ก็รุดมันจำมาแล้วล่ะครับพี่น้องครับตัวนี้ก็ได้เอามาเปิดไม้ผู้ใดมักยังเอา
ครับ
นะครับเนาะนี่ นี่แหละ มันมีตำหนิเด้อครับเด้อตัวนี้เป็นง้อที่อ้างง่ายแล้วก็หลังเปเด้อเด้อครับเด้อ
ครับผม
เอานี่แหละจิ้มกระไดดำบ่ดำเบิ่งเอา นี่พ่วงหางครับ นมกะซี่หัวอยู่เป็นบนเดี๋ยวไปมันมีตำหนินะครับนี่ยังดีๆอยู่ตัวนี้มานัดว่าไว้เท่าไหร่ครับ
แมนครับ ครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
ห้าหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องครับจริงๆเราเป็นง้อตัวดีตัวใหญ่เลยนะครับเด้อนี่
แมนครับมาเบิ่งตัวจริงเอานะครับ
มาเบิ่งตัวจริงได้นะครับพี่น้องครับ นี่เอา อยากจะได้แบบนี้มาเลือกมาชมเอาเลยนะครับหาหมื่นเจ็ดทองครับแดงอลังการครับผม
ครับ
อ่ากำหนดข้อกันน่าจะหนึ่งมีนาหกห้านะครับเนาะก็คือเอาไปเตรียมกินน่องนะครับเนาะ
ครับผม
เอา ง้อเชื่องจึงเชื่องหูหูนะครับเด้อพี่น้องเอา มักแบบใดชอบแบบใดแล้วก็มีงบเท่าใดนะครับเนาะนี่ผมกับพาพี่พาน้องมาเบิ้งนะครับเนาะเพื่อมีเจ้าของเพิ่งเห็นนะครับ อ่า นี่แหละเอา นี่ เป็นงัวบดจัดเลยเด้อครับพี่น้องตัวนี้ อ่า สูงกับที่ร้อยสี่สิบบ่ตัวนี้
ประมาณร้อยสี่สิบครับ
ประมาณนะครับพี่น้องครับ
ขาดเกินก็สิบ่เกินสองเส้นครับ
อ่าบวกลบสองเส้นเอาพี่น้องครับ นี่ อ่านี่แหละครับยังมีอีกนะครับเด้อบ่ท่านไหนหมดแค่นี้นะครับเนาะ เอากะสิพายางไปเบิ้งอีกนะครับพี่น้องครับ กะหมู่ทางนี้แม่นบ่ครับนะครับ
แม่นครับ
อ่า เดี๋ยวจะไปดูฝั่งนี้นะครับพี่น้อง อันนี้เป็นแม่ลูกกันบ่ครับนี่
แม่นครับ
โอ้นี่เด้อครับพี่น้อง อันนี้เป็นแม่ลูกอ่าตัวเมียสีแดงนะครับแม่มันแม่ขาวนี่บ่
นี่ นี่ก็ลูกซีบายแม่นครับ หาแม่นด้วยล่ะเด้อ
โอ้แม่แม่ขาวนี่คนละคู่เด้อพี่น้องเด้อลูกสีไว้คือกันนะครับเนาะ
คนละคู่ครับ
เอาสิพาไปเบิ่งนะครับผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ อันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับพี่น้อง
ครับ
อ่ะ นี่ใครสนใจคู่นี้นะครับเด้อเอาเอาปลาเฟียงยาวๆนี่แหละพี่น้อง โอ้
ตัวนี้ลูกแรกนะครับ
แม่ขาว ฮะ
วัวลูกแรก
งัวลูกแรกมันก็ให้ลูกแดงที่พี่น้องงัวขาวๆนี่นะนี่ เอา นี่นะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้ลูกสี่ใบมีใบให้อยู่นะครับเนาะ
มีครับผม
จักเดือนละครับตัวนี้
ตัวนี้ได้สามเดือนสี่เดือนนี่แหละครับ
ตัวไอ้นี่สามถึงสี่เดือนนะครับแม่นี่ท้องว่างอยู่แมันบ่
ครับ แม่ผสมแล้วครับ
แม่ผสมอยู่
ผสม ผสมได้ ได้เดือนหนึงนี่แหละครับผ่านรอบแล้วนะครับ
โอ้แม่ใส่พ่อใดครับอันนี้
แม่ใส่พอปีศาจแดงครับ
ใส่ปีศาจแดงนะครับพี่น้องครับเบิ้งเอานี่เบิ้งด้านข้างด้านนี้ของ
ครับผม นี่ครับใบใบผสม
แม่เพิ่นก้อนนะครับพี่น้องครับนี่แหละรูปร่างหน้าตาของแม่ขาวเนี่ยนะครับพี่น้อง
สดๆนะครับ ลูกแรก
สดๆลูกแรกนะครับเด้อแม่อาจจะคลิปหัวอาจจะบ่ดำนะครับแต่ว่าขามันดำพี่น้อง ลูกนี่แดงทั้งตัวบ่มีหอดหม่องขาวครับ
ครับ แม่ความสูงหนาสี่ร้อยห้าสิบอยู่นะครับ
อ่าร้อยห้าสิบบวกลบครับพี่น้องครับ
ครับผม
เอานี่แหละผู้ใดอยากจะได้คู่นี้นะครับเด้อ
ครับ
แม่ผสมปีศาจแดงนะครับ อ่าผสมวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับพี่น้องครับกำหนดคลอดกับวันที่ ห้ามิถุนายนหกห้านะครับเด้อเอาคู่นี้มานัดว่าเท่าไหร่ครับนี่
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทครับผม
เจ็ดหมื่นเจ็ดนะครับแม่สูงโย่งมากนะครับพี่น้องตัวนี้เอามาเลือกมาชมเอาครับพี่น้องครับ นี่เอาเดินเดินเดินลูก นี่คู่นี้แหละแม่นี่บ่ไอ้ลูกนี่บ่มีฮอดหม่องขาวครับพี่น้องนี่ นี่ครับแม่สดๆเยอะเลยพี่น้องเด้อเอา นี่ คู่นี้กับบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
บอครับผม
ไม่มีตำหนิครับผม
ตัวนี้เฮ็ดเขาให้แล้วนะครับตัวลูก
อ่าลูกนี้ให้เขาเรียบร้อยให้นะครับพี่น้องครับ
แมนครับผม
เอาอยากได้อยากชมมาเอาครับพี่น้องครับ
ทำเขาให้แล้วผสมพร้อมแล้ว
นี่
ผมไปลุ้นเลย
อ่า ตึ๊บเดี๋ยวสิเบิ้งเลี่ยมลูกทางนี้ครับพี่น้องครับ นี่ ลูกแดงแดงแดงดีดีครับผมเอาผู้ใดอยากจะได้มาเอาครับพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวที่หาไอ้เบิ้งจังหวะเบิ้งลูกมันพี่น้องเออนี่ลูกเห็นชัดไหมครับผม นี่ นี่นะครับเลือตัวบักยาวด้วยครับนี่ เอาอยากได้มาเอาครับลูกของ ซี วาย พร้อมใบครับ ต่อไปครับอันนี้แมนแมนบ่ครับนี่
ตัวนี้ป่ะครับแมนครับผม
แมน เอาโอ้พี่น้องมาเบิ้งตัวนี้หัวโล้นนะครับเด้อ ตัวบักใหญ่นะครับผู้ใดชอบบรามันตัวนี้นะน่าจะเลือดสูงแล้วล่ะทรงเลือดลอยเลยพี่น้อง
ครับ
หลังเต็มแล้วก็หลังแตกมากนะครับเนาะเบื้องไทยนะครับ ตัวนี้เป็นวัวสาวหรือว่าให้ลูกมาไปครับนี่
งัวสาวครับพี่
วัวสาว
แมน
ผสมไปครับตัวนี้
ตัวนี้ผสม เค เอฟ สามหนึ่งได้ได้เดือนกับอีก อีกหามือนี่แหละครับ
ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง ไว้แล้วเดือนหนึ่งก็อีกหามือเด้อครับพี่น้องเด้อ
แมนครับ
โอ้เจออีกแล้วกลางทุ่งนานะครับเนาะคุณ เอา
เยอะเลยเยอะ
เอ่อยืนอยู่กันแท้โตใหญ่โตลึกมากสูงอยู่เท่าไรครับมันตัวนี้
สูงร้อยสี่สิบได้อยู่ครับ
ร้อยสี่สิบบวกนะครับพี่น้องครับ
บวกอยู่ดอกครับ
นี่ตัวบักใหญ่บักคักครับพี่น้องครับนี่ตัวใหญ่ตัวเต็มแล้วก็เขาในโลนธรรมชาติเด้อ
ครับผม
มีตะตุปุติปิอยู่หันแหละครับพี่น้องครับเออ
เยอะเยอะ
นี่
หยุดหยุดหยุด
มีใบมีหลอดผสมให้เด้อครับเด้อ
นี่ครับนี่
เอา พาเบิ้งอ่าทางท้ายครับพี่น้องครับ จิ้มดำท้ายใหญ่นะครับเนาะย่างหนาเลยเลยครับพี่น้องตัวนี้ เอาเบิ้งแผ่นหลังเอานะครับ
สาวบริสุทธิ์เลยครับ
สาวบริสุทธิ์ผุดผ่องนี่แหละตัวนี้ก็ได้ นี่
เล็บสวยนะครับนมชีเต้า
นี่นะครับเด้อ กีบเล็บดีๆอยู่ อ่ะนี่จะให้เบิ้งนะครับเนาะ เบิ้งว่าไอ้ ตัวนี้มนัดเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
แปดหมื่นห้าพันบาทครับผม
แปดหมื่นห้าเด้อครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้แบบนี้มาเลือกมาชมเอาครับ
ครับ ครับ
แปดสิบห้านะครับเนาะนี่ ส่วนหนาเบิ้งบักเผาบักใหญ่เลยแหละครับนี่ อ่า อ่าเอาปล่อยให้เบิ้งทาแลนนะครับบัดนี้
ไปเลื่อนไปไป
อ่าเร็ว จะวิ่งหรือจะเดินก็ได้ครับเอาไปเลย เบิ้งเต็มจอเลยพี่น้องตัวนี้หนาใหญ่บักคักนะครับเด้อ
ครับ
นี่มาเอารถนี่ โอ้หานี่ บักใหญ่เลยเหรอพี่น้องเอามีแค่นี้เห็นไหมครับวันนี้
แม่นครับผม
วันนี้มนัดมีมาให้แค่นี้เด้อครับเด้อผู้ใดมักแบบใดทั้งงัวท้องงัวแม่ลูกงัวผสมแล้วหรือว่างัวใหญ่ๆยักษ์แบบนี้แหละครับพี่น้องครับอยากได้ก็มาเอาเลยเบอร์โทรอยู่หน้าจอตรงนี้ครับเอา
ครับ
จะในคลิปนี้ Boonchoo กะขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคือเก่านะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้คือเก่าแหละครับพี่น้องครับ
ยศ
อ่าเอามานัดครับเจ้าในคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ